3 ขั้นตอนจ่ายงวดง่ายๆครับอยู่บ้านก็ได้ครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับผมจะแนบ LINE แอดของบริษัทไว้นะครับ เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถขอรหัสลูกค้าหรือข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ว่าเราจ่ายค่างวดอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ เอาไว้คอยให้คำปรึกษากับคุณลูกค้านะครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับกรอกเลขที่สัญญาบัตรประชาชนเพื่อที่จะยืนยันตัวตนนะครับ หลังจากที่ได้เลขสัญญาจากข้อที่ 1 มาแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนที่ 3 ครับ หลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าจ่ายค่างวดแล้วนะครับ เราก็จะเจอนะครับระยะเวลาการทำสัญญานะครับ เบี้ยปรับยอดจัดรวมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยอดคงเหลือนะครับ ให้คุณลูกค้ามาสังเกตเป็นรูปเครื่องปริ้นอยู่ฝั่งขวาด้านล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็จิ้มตรงรูปเครื่องปริ้นเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่เล่นผ่านคอมพิวเตอร์หรือ PC มีเครื่องปริ้นก็ปริ้นออกมา แล้วก็เอาบาร์โค้ดเนี่ยสแกนแล้วก็จ่ายได้นะครับ ผ่านกับแอปพลิเคชันของ The Next กรุงไทยนะครับ ถ้าไม่มีนะครับแคปหน้าจอเอาตรงบาร์โค้ดนี่เลยนะครับ ตัดย่อๆสักหน่อยนึงนะครับ ให้มันเห็นเฉพาะบาร์โค้ดนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็บันทึกเก็บไว้ในโทรศัพท์ แล้วคุณลูกค้านะครับก็กลับมาที่แอป The Next กรุงไทยนี่นะครับ เสร็จปุ๊บแล้วนะครับ ก็กดสแกนเลย สแกนปุ๊บแล้วก็ไปดึงรูปมานะครับ รูปที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันมันก็จะสแกนของมันนะครับ วิธีตรวจสอบก็คือดูเลขที่อ้างอิงนะครับ เลขที่อ้างอิงจะเป็นเลขเดียวกันกับรหัสลูกค้าของเรานะครับ ถ้าเลขอ้างอิงตรงกันนะครับ ก็แสดงว่าจ่ายได้เลยนะครับ สามารถพิมพ์จำนวนเงิน แล้วก็กดเสร็จสิ้น ถือว่าเสร็จวิธีการจ่ายค่างวดผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสงสัยด้านใดนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาที่ LINE แอดได้นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกๆกรณีครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ